ลำพร
อ้าวอรพิน เป็นยังไงบ้างนี่มากับใครเหรอสบายดีนะ
สบายดีจ้าพอดีว่าวันนี้ฉันพาหลานมาเลี้ยงฉลองวันเกิดครบสองขวบพอดี อืม อ้าวแล้ววันนี้เธอพาลูกมากินข้าวเหรอ
ฉันดูแก่มากไม่เคลียร์
ไม่เลยค่ะ
แต่วันนี้ที่ร้านอาหารน่ะ เพื่อนฉันก็มองว่าฉันเป็นแม่อาชาเลยนะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเสื้อผ้าที่คุณใส่ ทำให้คุณดูมีอายุก็ได้ค่ะ เชื่อหนูเถอะค่ะ คุณดูเด็กกว่าเพื่อนคุณตั้งเยอะ
อืม อาจจะเป็นเพราะว่าฉันมีแต่เสื้อผ้าสีทึมๆก็ได้นะ ถ้าฉันลองเปลี่ยนเป็นใส่เสื้อผ้าสีสดใสกว่านี้เนี่ย มันคงดูไม่น่าเกลียดใช่ไหมเคลียร์
คุณคะ คุณ แจง เห็นคุณลำพรไหมอะ
ไม่เห็นนะคะ มีอะไรหรือเปล่าคะคุณเคลียร์
ก็ฉันขึ้นไปบนห้องแต่หาคุณลำพรไม่เจอ ไม่รู้ว่าคุณลำพรหายไปไหนอะสิ
อ้าว
มีอะไรหรือเปล่าเคลียร์
คุณลำพรหายไปค่ะ
เอ้า นี่ก็ยังเช้าอยู่เลย คุณลำพรก็คงไปเดินเล่นเปล่า
แจงเพิ่งกวาดสนามเสร็จ แต่ก็ยังไม่เห็นคุณลำพรนะคะ
พี่ว่าคุณลำพรเขาน่าจะออกไปดูอพาร์ตเมนต์ที่ถูกไฟไหม้แล้วมั้ง เดี๋ยวพี่ไปดูให้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเคลียร์ไปเอง
มีอะไรกันเหรอ
คุณลำพร
อ้าว ก็ฉันน่ะสิเรียกกับอะไร
คุณไปไหนมาคะ
เมื่อคืนฉันบอกแกใช่ไหมเคลียร์ว่าฉันอยากเปลี่ยนตัวเอง สำหรับผู้หญิงที่ผัวเพิ่งขอหย่าอพาร์ตเมนต์ก็ไฟไหม้ คนอื่นคงคิดว่าเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัด แต่สำหรับฉัน มันคือการเริ่มต้นใหม่ ทำไม แต่งตัวแบบนี้ไม่เข้ากับฉันเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่งั้นเลยครับคุณลำพรครับ คือ คุณลำพรเด็กลงจน ผมพูดไม่ออกต่างหากครับ
อาชา โสพลเขาไม่ได้แกล้งชมฉันใช่ไหม
โสพลเขาไม่ได้แกล้งชมคุณลำพรหรอกนะครับ โสพลเขาพูดความจริง
ฉันคนนี้ก็คน ไม่ได้เป็นแค่ตัวอะไร คิดจะจริงก็ไป อยากได้คืนก็มา ฉันคนนี้ก็คน อย่ามาหวังอะไรดีกว่า ใจฉันมันชา รักมันหมดไปนานแล้ว เห็นฉันเป็นตัวอะไร จึงได้มาเมื่อเธอต้องการ